จะทำยังไงดีเมื่อสายน้ำดีแบบพลาสติกเกิดการชำรุดหรือแตก เราไม่อยากจะซื้อใหม่ แต่เรามีอะไร คลิปนี้มีคำตอบ เพื่อนๆคนไหน มีปัญหาเรื่อง สายท่อน้ำดีที่เป็นแบบพลาสติก ผมซื้ออันนี้มา ราคา 50 บาทนะครับ ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมมันกรอบง่ายจัง อาจจะเป็นที่ตัว PVC พลาสติก PVC ตัวนี้คือมันเกรดไม่ค่อยดีมั้ง คือเวลาจะขันเนี่ย มันไม่สุด พอจะสุดอย่างนี้ มันก็แตกนะฮะ อย่างอันนี้ผมลองเปลี่ยนแล้วมันแตก คือปัญหาเนี่ย บางคนถ้าไม่เข้าใจหรือไม่รู้ วิธีเนี่ยก็คือ ต้องไปซื้อใหม่ นะครับบางทีซื้อมาใหม่แล้วก็เปลี่ยนมันก็แตกอีกนะครับ อันนี้ผมมีวิธี ที่ จะแก้ปัญหา การแตกอย่างเงี้ยนะฮะ เนี่ยมันแตกมันก็ไม่อยู่ นะฮะ น้ำมันจะไม่อยู่นะ อันนี้เราจัดการเอาออกเลย ใช้ไม่ได้ จะมีวิธี ที่เราจะ หา ตัวอื่นนะครับหรือบางทีอยากจะสายตัวนี้มันยาวไป เราจะ ไปใช้อะไรเงี้ยเราจะตัดให้มันสั้น แต่ทำยังไง หัวตัวเนี้ยเราจะมาทำให้มันใช้งานได้อีกหรือมีอะไรที่ว่ามันแตกข้างหนึ่งแล้วเงี้ยผมก็จะเก็บอะไรไว้อย่างเงี้ย ผมก็จะเก็บอะไรไว้ พอเรามี อะไรที่นี่อีกตัวหนึ่งเราก็มาใช้แทนกันได้ นะครับ วิธีการทำนะฮะ ก็ เราจะ เอาตัวเนี้ย ที่มันแตกเนี่ย เพื่อนๆเห็นนะฮะ แตกเนี่ยเอาออก แล้วเราจะเอาตัวเนี้ย นะครับ ตัวเนี้ยออก วิธีการเอาออกเนี่ย มันก็มีเทคนิคอยู่นิดเดียวนะครับ คือตรงนี้มันเป็นท่อสายยาง เราจะทำยังไงเราก็ใช้ไฟนะครับใช้ความร้อน ลน ผมจะใช้เป็นแก๊สกระป๋องนะจะสะดวกหน่อย เราใช้ความร้อนลน ช่วง ตัวสเตนเลสตัวนี้นะฮะ เพื่อที่จะดึง จุกตัวนี้ออก จุกมันก็ พอออกมามันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ อันนี้ตัวนี้ผมเอาออกไปแล้ว พอดีผมจะเปลี่ยนสาย ใน น้ำดีในห้องน้ำ นะฮะ หลักการมันไม่มีอะไรฮะมี อย่างนี้เอง เราเอาตัวนี้ออกมาเนี่ยมันจะออกอย่างเงี้ย ถ้าเราอยากต้องการ สายที่สั้นลง เพื่อมันไม่เกะกะอะไรเงี้ยแต่เราวัดให้มัน พอดีนะฮะ วัดให้มันพอดีนิดนึง นะครับแล้วเราก็จะตัดกันนะ อย่างผมก็จะตัดออกนิดนึง ตัดออกนิดนึง นะครับ อย่างเนี้ยมันก็จะถ้าเราถอด ตัวนี้มาเนี่ย ถอดตัวเนี้ย เพื่อนเห็นไหม มันก็จะเป็นเนี้ยจุกแค่นี้เอง นะครับ จุกแค่นี้แล้วก็ ใช้ตัวล็อก เนี่ยลงไป แต่เราต้องใส่ตัวนี้ไปก่อนนะฮะตัวที่เราเก็บไว้เป็นอะไหล่ ใส่ตัวนี้ลงไปก่อน นะครับตัวนี้เป็นอะไหล่ที่ผมเก็บไว้เพราะอีกข้างหนึ่งมันแตก ใช้งานไม่ได้แต่ข้างนี้ใช้ได้ นะครับ ใส่ข้างนี้เสร็จ ต้องใส่ตัวนี้ไปก่อนนะครับ เนี่ยต้องใส่ตัวนี้ไปก่อน พอใส่ตัวนี้เสร็จปุ๊บเราเอาตัวนี้ใส่ลงไป นะครับ พอเราใส่ตัวนี้ ลงไปปุ๊บ ให้เราใส่ตัวนี้ นะครับ ใส่ลงไป ค่อยๆดันหมุนลงไปนะครับ มันก็จะเป็นตัวเดือยตัวนี้แค่นั้นเองฮะ มันจะไป ทำให้ตัวนี้แน่นขึ้น นะครับ พอใส่ลงไป สักครู่ เราอาจต้องใช้ครีมช่วยหน่อย ครับ ใส่ลงไปให้สุด ถ้ามันลงยากเราก็ใช้ ความร้อนนะครับ หล่นนิดหนึ่งนะฮะหล่นตรง พลาสติก หล่นนิดเดียว เพื่อที่ให้สวมตัวนี้ลงง่ายๆนะครับ ระวังอย่าให้ไปโดนในตัวเดือย พลาสติกนะครับ แค่นี้ก็น่าจะพอแล้วเราก็กดลง เดี๋ยวผมขออนุญาตตัดก่อนดีกว่าเพราะผมต้องการให้มันสั้นลง ตัดง่าย ผมจะใส่ตัวนี้ลงไปใหม่ อย่าลืมนะครับต้องใส่ตัวนี้ลงไปก่อน ตัวนี้ลงก่อนนะครับ แล้วก็ ตัวนี้ลงไปก่อนแล้วก็ตามด้วย ตัวนี้ ใส่เดือย ใส่เดือยลงไป ใส่เดือยไป หลักการมันก็คือ
Wow.
ง่ายๆฮะบางทีเราไปซื้อใหม่เนี่ยพลาสติกบางอย่างเดี๋ยวนี้ผมว่ามันเป็นเกรดไม่ค่อยดีอ่ะเขาทำมา ถ้าจะใช้ดีหน่อยก็ เอาเป็นแบบที่เป็นอลูมิเนียมหรือเป็นสเตนเลสนะครับ จะทนแต่ผมก็ มองดูแล้วบางทีมันไม่จำเป็นต้องขนาดนั้นน่ะ เราประหยัด เราก็เอาแบบนี้ ใช้ได้ ตอกลงไป โอเค ก็จะได้อย่างนี้นะครับแล้วก็ ดันตัวนี้ขึ้นนะ เข้าให้สุดเลย เพื่อมันจะได้ล็อกตัวนี้หน้าที่ของมันก็คือมีแค่นี้ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เนี่ยดันตัว นี้ให้สุด เหมือนกันกับอันนี้นะครับ เนี่ยประมาณนี้ เนี่ยพอตัวนี้มันจะเป็นตัวล็อกแล้วก็ มันจะไป กันตัวเนี้ย ให้มันพอดี นี้เราก็ใส่ลูกยางลงไป โอเคครับแค่นี้ก็เราก็จะไม่ต้องไปซื้อใหม่ละ นะครับบางทีเราซื้อมาแล้วมันพลาสติกมัน ไม่แข็งแรงอ่ะบางทีเราหมุน ตึงเกินไปมันก็จะแตกนะฮะ มันไม่ยืดหยุ่นเหมือน รุ่นเก่าๆนะครับอันนี้มาฝาก ทิปดีๆมาฝาก เพื่อนๆนะครับ เราใช้ตรงนี้ได้เราก็ไม่ต้องไปทิ้งนะเราเก็บอะไหล่ไว้ถ้ามันจะแตกมันก็ส่วนใหญ่มันจะแตกข้างเดียวข้างใดข้างหนึ่งเนี่ย เราก็เก็บสายไว้ได้ฮะสายเราจะตัดสั้นก็ได้ สั้นก็ได้หรือจะเป็นต่อเราซื้อสายมาที่ว่ามันยาวเราจะไปใช้เป็น พวกของตู้ปลาหรืออะไรเงี้ยเราก็ นำเทคนิคเนี้ย มาใช้นะครับแล้วก็เก็บอะไหล่ไว้ฮะทุกอย่างมีประโยชน์หมดนะครับไม่ว่าเป็นอะไรอะไรเงี้ย พอถึงเวลาจริงๆเราก็ จะได้มีอะไรใช้นะฮะ แค่นี้ เราก็ไม่ต้องไปซื้อใหม่แล้วเราก็ สามารถที่ จะนำกลับมาประยุกต์ใช้ได้ดีเลยล่ะผมคิดว่านะ ประโยชน์นะครับ โลกเรามันก็ขยะเยอะเรามาใช้ยังไงให้มันเป็นประโยชน์นะครับ โอเคครับ ก็ถือว่าอันนี้โอเคครับใช้ได้ สำหรับคลิปนี้ก็ ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันครับ ครับสวัสดีครับ